สวัสดีค่ะ 108 Ribbon กลับมาแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนทำอาหารกันค่ะ วันนี้เสนอเมนูห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนค่ะ เรามาเริ่มทำห่อหมกกันเลยนะคะ เราจะใช้หัวกะทิ 2 ถ้วยตวงค่ะ พริกแกง 1 ขีด น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ ใช้น้ำปลา 2-3 ช้อนโต๊ะ หรือตามปริมาณที่เพื่อนๆชอบนะคะ ขยี้พริกแกงให้เข้ากับน้ำกะทิค่ะ เนื้อสัตว์เราก็จะใช้กุ้งปลาหมึก แล้วก็เนื้อปลากายขูดเพิ่มความเหนียวให้กับห่อหมกนะคะ คนขยี้ให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดหั่นซอยนะคะ ใส่ตามที่เพื่อนๆชอบเลย จะได้หอมๆค่ะ พริกสดหั่นเฉียง เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ตามด้วยใบโหระพา คนให้เข้ากันนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไข่ไก่ 2-3 ฟอง เนื้อห่อหมกจะได้เข้มข้นค่ะ ผัดเนื้อห่อหมกให้เข้ากันค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปในลูกมะพร้าวค่ะ ใส่ห่อหมกดิบลงไปในลูกมะพร้าวเลยค่ะ ตักใส่ลูกที่2ค่ะ เช็ดทำความสะอาดรอบๆเปลือกมะพร้าวกันค่ะ ทำน้ำราดห่อหมกด้วยหัวกะทิผสมกับแป้งมัน 1 ช้อนชานะคะ วางห่อหมกลงในหม้อนึ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ หรือจะใส่ซึ้งก็ได้นะคะ หยอดน้ำกะทิที่ผสมแป้งมันลงบนห่อหมก ตกแต่งด้วยพริกสดหั่นเฉียงกับใบมะกรูดหั่นซอย แล้วเราก็นึ่งต่อสักประมาณ 5 นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูวันนี้ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ